มาด้วยกัน ทุกคนเอาดังกว่านี้เลย อีก4 เท่า เอาอีกหน่อย ขึ้นมาอีก master เอาอีกเอาอีก
เรา เผ่าไทยต่างคนต่างแดนไกล จะมารวมใจสามัคคีทุกหมู่เหล่า พวกเราพร้อมพรั่ง งามถิ่นเรา ถิ่นไทยในแดนทองแต่มีคนปองไทยเข้าครองต้องรวมกัน ผูกพันรักเผ่า โบราณนานมาชาติไทยแกร่งเกรียงไกรกล้าฝ่าฟันมาทุกเวลาไม่หวั่น พลันถึงอันตรายผ่านความร่มเย็นร้อนเย็นมินายชาติไทยเป็นชาติพลี โบราณนานมาชาติไทยแกร่งเกรียงไกรกล้าฝ่าฟันมาทุกเวลาไม่หวั่น พลันถึงอันตรายผ่านความลำเค็ญร้อนเย็นมินายทอดกายเป็นชาติพลี ตื่นเถิดไทย เราพร้อมใจน้องพี่ เราไทยเสรี ปัตตภีพร้อมยิ่ง ตื่นเถิดไทย ยอมพร้อมใจพร้อมกายเราไม่ใหญ่เพื่อพ่ายศัตรูร้ายมุ่ง ต่างมารวมใจสามัคคีทุกหมู่เหล่า พวกเราพร้อมพรั่ง งามถิ่นเราถิ่นไทยในแดนทองและมีคนปองไทยเราครองต้องรวมกัน ผูกพันรักยิ่งโบราณนานมาชาติไทยแกร่งเกรียงไกรกล้าฝ่าฟันมาทุกเวลาไม่หวั่น พลันถึงอันตรายผ่านความลำเค็ญร้อนเย็นมินายชาติไทยเป็นชาติพลี โบราณนานมาชาติไทยแกร่งเกรียงไกรกล้าฝ่าฟันมาทุกเวลาไม่หวั่น ครั้นถึงอันตรายผ่านความลำเค็ญร้อนเย็นมินายทอดกายเป็นชาติพลี ตื่นเถิดไทย มาพร้อมใจน้องพี่ เราเลือกใจเสรี ปัตตภีพร้อมยิ่ง ตื่นเถิดไทย มาพร้อมใจทุกฝ่ายเราไม่ยอมแพ้พ่ายศัตรูร้ายมุ่ง ตื่นเถิดไทย มาพร้อมใจน้องพี่ เราเลือไทยเสรี ปัตตภีพร้อมยิ่ง ตื่นเถิดไทย มารู้ใจทุกฝ่ายเราไม่ยอมแพ้พ่ายศัตรูร้ายมุ่ง ตื่นเถิดไทย
เดี๋ยวเรามารำแบบพี่หลังกันนะคะ
อ้าว รำวงได้เลยนะฮะตามสบายเลยอ้าว แต่ละเพลงรำวงมากเลย ช่วยกันยกมือขึ้นข้างหลัง กระดิกนิ้วกลางแล้วก็รำไปด้วย เพราะว่าเรามี foreigner อยู่ที่นี่ Good evening. I hope you enjoy สงกรานต์ Festival เอาใคร
เมืองใด ไร้สิ่ง อันพึงมี ย่อมเสื่อมศักดิ์ศรี ไร้คุณค่า
เอา เป็นวงกลมรำเป็นวงกลมนะคะเราจะมารำเป็นวงกลมกัน
พระสยา ธีรราชเจ้า จอมปรัชญา ทรงพระนิพนธ์ไว้ว่า น่า กังวล
อ่ะ ได้เลย
เมืองใดไม่มีทหารเมืองนั้นไม่นานเป็นข้า เมืองใดไร้จอมพารา เมืองนั้นไม่ช้าอับจน เมืองใดไม่มีพาณิชย์เลิศเมืองนั้นย่ เกิดขัดสน เมืองใดไร้ศิลปะโสพล เมืองนั้นไม่พ้นเสื่อมทราม
เอาลำวงก็เด้งได้ฮะ
เมืองใดไม่มีกวีแก้วเมืองนั้นไม่แคล้วคนยามเมืองใดไร้นารีงามเมืองนั้นสิ้นความภูมิใจ เมืองใดไม่มีดนตรีเลิศเมืองนั้นไม่เลิศพิสมัย เมืองใดไร้ธรรมอำไพ เมืองนั้นบรรลัยแน่เออ
อ่ะยังลำวงได้เหมือนเดิม เพียงแต่ว่าลำวงแข็งแรง ไม่เหมือนที่เคยลำมา
เมืองใดไม่มีทหารเมืองนั้นไม่นานเป็นข้า เมืองใดไร้จอมพารา เมืองนั้นไม่ชาอับจน เมืองใดไม่มีพาณิชย์เลิศเมืองนั้นย่อมเกิดขัดสน เมืองใดไร้ศิลปะโสพล เมืองนั้นไม่พ้นเสื่อมทรามเมืองใดไม่มีกวีแก้วเมืองนั้นไม่แคล้วคนยามเมืองใดไร้นารีงามเมืองนั้นเสริมความภูมิใจ เมืองใดไม่มีดนตรีเลิศเมืองนั้นไม่เพลิดพิสมัย เมืองใดไร้ธรรมอำไพ เมืองนั้น จันไหลแน่
หมดรอบหมดรอบ
หมดรอบ
มองเห็นไหมอ่ะ
เยอะ
มองเห็นว่าใครเต้นสวยไหมอ่ะกรรมการ
ใครเต้นสวยเดี๋ยวให้รางวัลแล้วมาซื้อ1 บาทใช่ไหม
<laughs>
ใช่ค่ะ ใครเต้นสวยเข้าตากรรมการ
เขาเลือกมาแล้วเลือกมาแล้วอ๋อเลือกไปแล้ว
เอาเลือกมาเยอะเลยคนที่ยังลำได้อยู่เหมือนเดิมนะครับ
ใช่ใช่ใช่ค่ะพี่หลัง
หมดรอบยังไงก็อยู่ได้ต่อนะครับก็วนกันเข้ามาทั้งหมดก็ทำบุญให้กับทางนี้เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการมีทุกอย่างที่เห็นนี้นะครับยกเว้นพี่หลังฟรีอย่างเดียว <laughs> นอกนั้นเขาต้องจ่ายเงินทุกอย่างเพราะฉะนั้นช่วยหลวงพ่อด้วยนะครับเอาเป็นว่าทุกคนช่วยกันเอาเพลงที่2ต่อไปดีไหม
ดีค่ะพี่หลังดีค่ะค่ะ
เอามาเลยครับเขาจะได้ไม่นานไม่เสียเวลา อ่ะ ต่อไปเลยครับ
โชโฮ
อยากให้ PA ดังนะไม่ได้อยากให้มอนิเตอร์ดังนะ เอา
ที่นี้คือแหลมทองทรัพย์เนืองนองของเราเผ่าไทยไรนาเขียววิไลประชาไทยรักเพียงชีวาศาสนาดังฝนช่ำพุทธธรรมน้อมนำสุภาอีกองค์พระราชาควันชีวาฟ้าเบิกบานสุขสราญชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีแดงใจผ่านคิดลุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน หากแม้นแดงแฝงเข้าพ้องไทยเราก็คงแหลกลานอกกลมและสมสารสุขสรานละลายไปสิ้นต้องรักในเสรีสามัคคีรักแดนแผ่นดินตั้งใจหาทำกินทรัพย์ในดินฟ้าประทานสุขสรานชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีแดงใจผ่านคิดลุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน ร้ายและคิดชั่วแสนเมามัวมิพึงต้องการหากแดงไม้ร้อนรานเราคนพานสิจงระวัง จงพร้อมกันลุกไล่ของเราไทยทุกคนเกลียดชังพึ่งรวงห่วงรวงรังเหมือนดังเราห่วงแผ่นดินสุดสรานชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีแดงใจผ่านคิดลุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน
อ่ะ โย อ่ะ สาดน้ำได้นะ แต่ไม่ต้องสาดมาทางเวทีอย่างเดียว Thank you. Right. อ่ะ ยังไม่ถึง ผมเองก็ยังจำดนตรีไม่ค่อยได้ <laughs> ช่วยกันนะครับ ใครร้องได้ ขอให้มีความสุขความเจริญนะครับ
ที่นี่คือแหลมทองแสนแม่มัวมิพึงต้องการหากแดงไม้ร้อนรานเราคนพาที่ทรงระวังจะพร้อมกันรุกไล่ของเราไทยมิคนเกลียดชัง
ทำไมไม่ร้อง
ขึ้นเรื่องห่วงรวมรักเหมือนดังเราห่วงแผ่นดินสุขสราญชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีแดงใจผ่านคิดลุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภั อธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกรานสุขรานชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีแดงใจผ่านคิดลุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน
พี่น้อง ให้มีความสุขนะครับ ยังไม่จบ พระเย็นเต้นได้ สายเอวเล็กน้อยใส่ตูดอีกหน่อยนึง แล้วเอามือกอดไว้ จบแล้ว หลอกหลอก เอ๊ะน่าจะมีเก้าอี้ดนตรีนะข้างหน้านี้เอาดอกไม้ออกหมดแล้วใครถ้าจบเพลงแล้วมานั่งเก้าอี้ได้ก่อนถือว่ามีรางวัลให้ดีกว่ามีเขตว่าซื้อตรงไหนของ
เขตเฉพาะข้างในค่ะ จะมีพวกปัจจัยสี่ทั้งหลายมีแชมพูสบู่ข้าวกล้องงอก พวกไม้กงไม้กวาดอะไรอย่างพี่หลังนะคะ
มีเหรอปัจจัยสี่ไม่กวาด ปกติที่บ้านพี่หลังเอาตูดไถเอา
โอ้ยพี่หลังก็
โอเคครับปัจจัยสี่โอ้ แม่ดีไม่ไรมาผมประหยัดกว่าอีก เราไปใช้ทำไมไม่กวาดนั่งเอาตูดกระเถิบไปกระเถิบไปเดี๋ยวก็สะอาดแล้วเอาผ้าคีริ้ววางแล้วก็ทำอย่างเงี้ย
อันนั้นเอาไว้ให้ลูกทำค่ะ
ลูกทำ โอ้ย ไปไหนนะครับคุณแม่คปท.ไปฮะไปตลอดเวลาเลยแต่ไปแล้วเขาไม่ให้ขึ้นเวทีก็เลยต้องนั่งตาปิบๆอยู่ข้างล่างฮะก็ถึงพูดอยู่ไงว่าให้สามัคคีกันไว้ นะครับไม่เป็นไรผลประโยชน์ไม่ได้อยู่ที่ใครอยู่ที่ประชาชน นักการเมืองเราก็รู้กันอยู่แล้วนะครับไปแบ่งแยกกันก็ไม่ได้เราก็รู้อยู่นะครับ นักการเมืองถ้าทุกคนเนี่ยรักประชาธิปไตยจริงเนี่ยที่เป็นอย่างแท้จริงเนี่ยเราแค่เข้าไปถวายรายงานไปเยี่ยมพระเจ้าอยู่หัวไปรดน้ำเคยเห็นมีนักการเมืองไปรดน้ำดำหัวพระเจ้าอยู่หัวแล้วเข้าไปขอคำปรึกษามีไหมครับ ไม่มีเลยมีแต่บอกพระมหากษัตริย์เป็นพระประมุขมันพูดอย่างเดียวเท่านั้นเองแต่โดยความจริงแล้วไม่เคยถามว่าพ่อแม่หรือว่าถามปู่ย่าตายายหรือพระประมุขว่าท่านอยากได้อย่างไรเคยถามเราเห็นไม่มีใครเคยถามมีแต่คนจาบจ้วงแล้วก็มีแต่คนเอาภาพท่านมาสร้างหาเงินหาบารมีให้ตัวเองกันทั้งนั้นเอานะครับเราไม่ต้องพูดเรื่องนี้กันมากในวันแบบนี้มาเลยอีกเพลง